เรายังเกาะติดสถานการณ์ที่เมียนมานะคะวันนี้ยังเห็นคนออกไปร่วมชุมนุมประท้วงกันเป็นวันที่5ติดกันนะคุณเทพชัย
ครับก็ดูเหมือนว่าการประกาศกฎอัยการศึกนะครับหรือคำสั่งห้ามการชุมนุมเกิน5คนในที่สาธารณะนี้ไม่ได้ผลเลยนะครับเพราะว่าในนครย่างกุ้งเมืองหลวงนาปิดอและก็เมืองใหญ่ๆอีกหลายเมืองก็มีประชาชนทั้งเป็นข้าราชการนะครับแพทย์พยาบาลบุคลากรทางด้านสาธารณสุขนะครับและคนทั่วไปเนี่ย พร้อมกับนักศึกษาก็มาชุมนุมเรียกร้องให้ทหารเนี่ยถอยออกไปแล้วก็ให้ปล่อยตัวนางองซานซูจีและแกนนำคนอื่นๆของพรรค NLD แต่ว่าก็ยังไม่มีเสียงตอบสนองจากทหารแต่อย่างใด
ค่ะนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่ย่างกุ้งนะคะเป็นกลุ่มเยาวชนที่รวมตัวกันหลายๆจุดที่ย่างกุ้งค่ะเพื่อเดินขบวนต่อต้านรัฐประหารเป็นวันที่5ติดกัน ขณะที่เมื่อคืนนี้ก็มีรายงานนะคะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยบุกเข้าไปที่สำนักงานใหญ่ของ พรรค NLD แล้วก็ยึดหลักฐานไปอย่างมากนะคะมีเจ้าหน้าที่พาผู้สื่อข่าวไปดูที่สำนักงานใหญ่ของพรรค NLD ในวันนี้แล้วก็ระบุว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นด้วยค่ะ
ก็มีการยึดเอกสารแล้วก็ฮาร์ดดิสก์จากคอมพิวเตอร์นะครับจากที่ทำการใหญ่ของพรรค NLD ความจริงทหารได้เข้าไปตรวจค้นในสำนักงานย่อยๆของพรรค NLD ในจุดอื่นๆในนครย่างกุ้งด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าด้วยเหตุผลอะไรหรือมีข้อกล่าวหาอะไรเป็นพิเศษถึงได้มีการตรวจค้นขนาดนี้
ค่ะ อีกด้านหนึ่งที่ย่างกุ้งค่ะก็มีบรรดากลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เรียกตัวเองว่า Gen Z ไปรวมตัวกันโดยเฉพาะบริเวณใกล้ๆสถานทูตอย่างเช่นสถานทูตญี่ปุ่นที่ย่างกุ้ง ถึงแม้จะขัดคำสั่งว่าห้ามรวมตัวกันเกิน5คนแต่ก็พยายามใช้วิธี คล้ายๆกับรวมตัวกันในจุดที่ใกล้กับสถานทูตนะคะอาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่าต้องการให้นานาชาติรับรู้ถึงความรู้สึกของคนเมียนมาในช่วงเวลานี้ค่ะ
สำนักข่าวรอยเตอร์ได้ไปพูดคุยกับผู้ชุมนุมที่เป็นคนรุ่นใหม่หลายคนนะครับแล้วก็พูดตรงกันว่าการออกมาเดินขบวนครั้งนี้เพราะว่าได้ส่วนหนึ่งได้แรงบันดาลใจจากขบวนการเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงแล้วก็ในเมืองไทยด้วยเพราะฉะนั้นการชู3นิ้วเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปนะครับก็คือพูดง่ายว่าก็คือไปศึกษาจากเพื่อนบ้านละที่ออกมาเคลื่อนไหวทางด้านการเมือง
ค่ะ
แล้วรอยเตอร์ก็บอกนะครับว่าผู้ชุมนุมรุ่นใหม่เหล่านี้หลายคนก็เข้าไปร่วมกับพันธมิตรที่เรียกว่าพันธมิตร ชานมนะครับหรือว่า Milk Tea Alliance นะครับซึ่งเป็นพันธมิตรบนออนไลน์นะครับเป็นแฮชแท็กที่ค่อนข้างจะโด่งดังมาก ของกลุ่มคนที่เรียกร้องประชาธิปไตยในเมืองไทยในไต้หวันและก็ในฮ่องกง
ค่ะก็เป็นพันธมิตรที่เข้ามารวมตัวกันเพิ่มเติมซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะนี่ก็เป็นอีกหลายๆเมืองที่เกิดขึ้น ที่ เมียนมาล่ะค่ะคนรวมตัวออกไปกันประท้วงกันนะคะ นอกจากนั้นยังมีสมาชิกกลุ่มนักเพาะกายชาวเมียนมาด้วยค่ะที่รวมตัวกัน เดินขบวนรวมตัวประท้วงที่ย่างกุ้งนะคะเป็นภาพที่แปลกตาแต่ก็เป็นอีกหนึ่งในความพยายามที่จะส่งเสียงสะท้อน ว่า กำลังต่อต้านการรัฐประหารที่เกิดขึ้นเป็นการประท้วงที่เกิดขึ้นในหลากหลายรูปแบบค่ะ
ถ้าดูจากจำนวนคนหรือความหลากหลายของผู้คนที่ออกมาร่วมชุมนุมออกมาประท้วงเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่า คนเมียนมาที่ไม่ยอมรับการยึดอำนาจของทหารนั้นค่อนข้างจะกว้างขวางมากนะครับไม่เฉพาะเจาะจงแต่ในกลุ่มนักศึกษาหรือกลุ่มปัญญาชนเท่านั้นแต่ว่าดูง่ายๆก็คือมีผู้คนจากเกือบทุกสาขาอาชีพและเกือบทุกเมืองใหญ่ๆในเมียนมาเลยนะ
รวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยนะคะและก็มีรายงานค่ะและเป็นการยืนยันจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยว่ามีหนังสือจากพลเอกอาวุโสมินอ่องหลายผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมียนมาและเป็นผู้นำการรัฐประหารในครั้งนี้เขียนจดหมายมาถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
ในการลงทุนต่างๆนะครับ เรื่อง พลเอกมินอ่องหล่ายส่งจดหมายส่วนตัวถึงผู้นำอาเซียนก็ส่งในนาม ผมในนามของรัฐมนตรีกลาโหมนะ ก็เพียงแต่ว่าสรุปง่ายๆคือขอให้ไทยสนับสนุนการเป็นประชาธิปไตยของเมียนมาซึ่งผมสนับสนุนอยู่แล้ว นะแต่เรื่องของการบริหารการจัดการภายในก็เป็นเรื่องของท่าน นะได้เป็นไปตามหลักการของอาเซียนด้วย นะของแท็กด้วยนะมันมีกติกามากมายตรงนี้นะผมก็อย่างน้อยเราก็สนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตยในพม่านะ แต่สิ่งสำคัญวันนี้ก็คือเราจะต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไว้ให้ได้มากที่สุดเพราะมีผลต่อประชาชนโดยรวมต่อเศรษฐกิจต่อการค้าขายชายแดนทั้งหมดอันนี้เป็นสิ่งที่ มันสำคัญยิ่งในขณะนี้นะครับโอเคนะขอบคุณจ้า
ท่านนายกประยุทธ์ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าจดหมายได้พูดอะไรบ้างนะครับนอกจากบอกว่าเรียกร้องให้ประเทศไทยช่วยสนับสนุนประชาธิปไตยในเมียนมา แต่ว่าสนับสนุนแบบไหนก็ไม่ได้ระบุมานะครับแล้วผู้สื่อข่าวก็ถามว่าท่านนายกจะตอบจดหมายที่กลับไปไหมท่านนายกบอกว่าความจริงความตั้งใจของมินอ่องหล่ายก็คือแค่อธิบายให้ทราบถึงเหตุผลในการยึดอำนาจไม่ได้มีความคาดหวังว่าจะต้องตอบอะไรกลับไป
ค่ะขณะเดียวกันมีรายงานด้วยนะคะคุณเทพชัยว่าทางที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐได้ต่อสายตรงคุยกับเอกอัครราชทูตของประเทศในกลุ่มอาเซียนและแสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ในเมียนมาย้ำถึงความสำคัญในการให้ความช่วยเหลือ โดยเฉพาะในกลุ่มอาเซียนควรจะมีบทบาทเพื่อฟื้นฟูประชาธิปไตยให้กลับคืนสู่เมียนมาด้วยค่ะ